ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าว MaesotpostTV นะคะกับดิฉันค่ะกัญญาใจเสียสุขผู้ประกาศข่าวค่ะ ศิษย์เก่ามงฟอร์ตรุ่นที่ 28 นะคะมอบผ้าม่านห้องเรียนให้กับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโครงการทำดีเพื่อน้องค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชมรมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย รุ่นที่ 28 ที่นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชนวัฒน์ วิทัศน์วิจิตร และนายณัฐพล สุนทรวงศ์ สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด และคณะกว่า 30 คน ได้เดินทางมามอบผ้าม่านกันแดดในห้องเรียน ให้กับโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายชัยรัตน์ ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ เด็กนักเรียน เป็นผู้รับมอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชนวัฒน์ วิทัศน์วิจิตร ประธานชมรมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย รุ่นที่ 28 เปิดเผยว่า ได้รับการประสานงานจากนายณัฐพงศ์ สุนทรวงศ์ สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด และเป็นศิษย์เก่ารุ่นเดียวกัน ในการขอความร่วมมือ ขอรับบริจาคผ้าม่านกันแดดในห้องเรียน ซึ่งทางชมรมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย รุ่นที่ 28 ได้มีโครงการทำดีเพื่อน้อง นำสิ่งของต่างๆ ไปมอบให้กับทางโรงเรียนเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้ว จึงได้ประสานกับทางโรงเรียน พร้อมกับทำการมอบผ้าม่านกันแดดในห้องเรียน มูลค่ากว่า 39,600 บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเด็กนักเรียนในเบื้องต้นดังกล่าว โดยหลังจากนี้ทางชมรมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย รุ่นที่ 28 จะเดินทางไปมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับเด็กนักเรียนในอำเภออุ้มผางอีกด้วย นายชัยรัตน์ ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษากล่าวว่า ขอขอบคุณทางชมรมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัย รุ่นที่ 28 เป็นอย่างมาก และขอขอบคุณโครงการดีๆ แทนเด็กนักเรียนที่ได้รับผ้าม่านกันแดดในห้องเรียน ซึ่งผ้าม่านที่ได้รับจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเด็กนักเรียน ได้มีสมาธิในการเรียนหนังสือต่อไป
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมชั่วโมงข่าวกับทาง MaesotpostTV นะคะดิฉันกัญญาใจเสียสุขพร้อมกับทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีค่ะ